เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้น น้องไม้ยิ้มแย้มในชุดพละสีขาว เพราะวันนี้คือวันกีฬาสีที่ทุกคนรอคอยมานาน แต่แล้วบรรยากาศก็เริ่มตึงเครียด เพื่อนในทีมของน้องไม้เริ่มทะเลาะกัน ใครก็อยากเป็นผู้นำไม่มีใครยอมกันเลย น้องไม้ไม่รอช้า เธอยกมือขึ้นและพูดอย่างมั่นใจ ทุกคน ถ้าเราร่วมมือกัน เราจะเก่งกว่าเดิมอีกนะ ทุกคนเริ่มเข้าใจและหันมาทำงานร่วมกัน ช่วยกันเตรียมอุปกรณ์กีฬาจับมือกันด้วยรอยยิ้ม และพร้อมใจกันฝึกซ้อม เสียงเชียร์ดังกระหึ่มทั่วสนาม น้องไมค์ออกวิ่งสุดแรง ส่งไม้ต่อให้เพื่อนด้วยความมั่นใจ ทีมของเธอรวมใจเป็นหนึ่งเดียว ในที่สุด พวกเราก็คว้าชัยชนะมาครอง น้องไมค์และเพื่อนๆต่างโอบกอดกันด้วยรอยยิ้ม เพราะพลังแห่งความสามัคคีคือชัยชนะที่แท้จริง